สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้พามาเที่ยวอีกห้องนึงนะครับ ห้องที่ ทำพิธีสำคัญสำคัญนะครับ พี่น้อง นี่อีกห้องนึงที่ถัดมาจาก องค์หลวงพ่อท่านประดิษฐานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง ทางพิธีกรรมครับ ก็จะมีรูป พระบรมฉายาลักษณ์ด้วยทุกๆพระองค์นะครับ นี่ก็จะมีองค์พระ นี่เป็นพระปางครับพี่น้องนี่ก็จะยืน ให้ ผู้ที่มานะครับ ก็จะมา ขอพรกันเนาะใครอยากได้พรอะไรดีๆ ก็ ขอกันเอานะครับ แล้วก็จะมา ที่นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งของ พระสงฆ์ครับ เวลามีงาน พิธีมงคลใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ก็จะเข้ามาทำพิธีกันใน อีกห้องหนึ่งของหลวงพ่อโสธรครับ หลวงพ่อโสธรท่านจะอยู่ทางนู้นครับ เดี๋ยวอีก สักครู่ครับพี่น้องจะพาเดินไปเที่ยวกันนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูวันนี้ครับ ญาติโยมหรือแขกผู้มีเกียรติก็ อาจจะนั่งประมาณนี้นะครับ พี่น้องเนาะ นี่ครับ สวยมากครับร่มเย็นครับ ดูด้านบนครับ ดูด้านบนได้ โน่นครับ มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์อยู่นะครับ โน่นครับไปดูหมดเลย เผื่อพี่น้องคนไหนที่ยังไม่เคยมานะครับ หรือบางครั้งบางคนก็แค่ผ่านไปเฉยๆนะครับแล้วไม่ได้แวะ ก็ได้ดูในนี้ไปเลยครับพี่น้องเนาะนี่ ดูเพหนังเพดาน ของพระวิหารนะครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับนี่ กล้องอาจจะนั่นสักหน่อยนะครับ พี่น้องเพราะว่าต้องใช้ ความเงียบครับความเงียบ เพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ พาพี่น้องเดินมาดูกันตอนนี้ก็จะเป็น ทางออกจากห้องนี้แล้วนะครับนี่ ประตูทางออกครับ ออกจากห้องที่ ทำพิธีครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่เราก็จะมาเห็น องค์หลวงพ่อนู่นเลยครับนู่นไกลๆนั่นเลยพี่น้องเนาะ นี่ครับ ดูผนังสวยทุกที่ครับเนาะเพดานก็สวยนี่ครับ มีลายกระหนกลายฉลุอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ก็ปิดตอน 5 โมงเย็นครับก็ไม่แน่ใจว่าพอปิดแล้วก็ไม่ได้ใช้ไฟเลยเนาะ ก็สบายหน่อยก็มีช่องลมครับเย็นสบายครับพี่น้อง ก็จะมีฆ้องใหญ่ครับแต่ก็ห้ามตีนะครับห้ามตีฆ้องนะพี่น้องนี่ เห็นไหมครับฆ้องลูกอย่างใหญ่เลยครับ แล้วก็มาที่กองอย่างใหญ่เลยครับ แต่ละครั้งก็ธรรมดาครับน่าจะ ลูกใหญ่ๆน่าจะอยู่ส่วนไหนก็ไม่รู้นะครับพี่น้องนี่ เห็นไหมครับกองใหญ่มากเลย พามาเที่ยวกันครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า ห้ามตีระฆังเหมือนกันครับพี่น้องเนาะ ตามกฎนะครับ กองชัยเพรีศรีโสธรครับพี่น้องนี่ 19นักษัตริย์วรรณ มงคลครับ ห้ามตีกองเลยครับพี่น้อง ครับ เรามาแล้วก็ไม่ต้องตีครับเนาะ ขอว่าให้มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนฆ้องเหมือนกองเหมือน ระฆังประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ นี่ นักท่องเที่ยวนักเดินทางนักขอโชคขอลาภก็ได้เข้ามากันบ่อยครับ นี่ครับก็ เซลฟี่ไปครับ ก็จะกลับกันไปทาง ด้านวิหารครับพี่น้องเนาะ เข้าไปในพระวิหารครับนู่นองค์พ่อโสธร โอ้เหลืองทองผ่องอลามงามตาเลยครับเนาะ มีผู้มีคนขอพรนะครับ เยอะเลยครับเนาะแล้วแต่ ใครจะได้ โชคก่อนได้ พรก่อนนะครับ ขอพรกันทุกคนทุกคนนะครับ โชคดีทุกคนทุกคนนะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามช่องลุงพรนักเดินทางด้วยนะครับ